สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นกบนะครับ ซึ่งกบเนี่ยมันเป็น ตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ คือเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยที่จะ คือมันหลุดในแรงบ่อยมากนะครับ ตัวนี้ กบ นะครับ ก็คือจะสอนพวกคอมโบการรวบแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับ เราจะเอาตัวที่มันหนีง่ายๆมานะครับ อย่างเช่นเอเลนดอร์นะครับ คือกบเนี่ยครับ เทคนิคแรกก็คือกบเนี่ย ถ้าต้นเกมมาก็อัพ skill 2นำก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นอัพ skill 2มาตลอดก็ จะรู้นะครับว่าต้นเกมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขารวมกลางเนี่ย มาเอา first blood เนี่ย เราก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับ ก็คือกด skill 2รวบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับ อัพให้เอเลนดอร์มี skill ก่อนนะครับ เทคนิคหลักๆก็คือ การรวบในจังหวะที่ ฮีโร่ฝั่งนู้นเนี่ย เขาใช้ skill ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก็คือไม่มี skill หนีอะไรพวกนี้แล้ว ก็อย่างเช่นเอเลนดอร์ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติทีเผลอเนี่ย เราก็รวบเขาได้เลย นี้นะครับ เนี่ยถ้าจังหวะไหนเนี่ยที่เราเนี่ยสมมุติเรายืนกับ carry อยู่อย่างนี้ เราต้องการที่จะมา gank กลาง นะครับ แล้วก็กด ถ้าสมมุติเราอยู่พรุ่งนี้เรากด skill 1มา ถ้าสมมติเราตามไม่ทันนะครับ เราให้ใช้ passive skill นะครับ passive skill ของตัวกบเนี่ยก็คือ ออกจากระยะการมองเห็นของศัตรู3วิเนี่ย การโจมตีมากับไฟเนี่ยมันจะสร้างโบนัสเวท และก็พร้อมลดความเร็ว ศัตรูเป็นวงกว้างนะครับ วงกว้างก็คืออยู่กี่ตัวเนี่ยก็คือสามารถลดความเร็วได้หมดเลย อย่างเช่นอย่างนี้ สมมุติศัตรูเนี่ยอยู่ด้วยกัน2ตัวเนาะ สมมุตินะครับ เราให้ใช้ skill 1เอ้ย เราให้ตีธรรมดาก่อน แล้วก็ค่อยใช้รวบนะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะเดินช้ามาก เห็นไหมครับ จะเดินช้ามากเลย ถ้าสมมุติเป็นอย่างสมมุติเป็นตัวเอเลนดอร์อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะ รวบดักเอเลนดอร์ ก็คืออย่างเช่นยังไง เอเลนดอร์เนี่ยเขาจะมี skill ที่สามารถหนีได้ก็คือเขาจะปล่อยผีเสื้อมาใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเรารู้แน่ๆว่ายังไงเขาก็กลับไปร่างผีเสื้อเนี่ย เราก็ ดักไว้เลยนะครับ อันเนี้ยอย่าพึ่งนะครับ คือเขายังไม่ใช้ skill นะครับ ถ้าสมมุติเนี่ยยังไงก็มาเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติเนี่ยเรารู้ว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมาเนี่ย ให้เราใช้ skill 2วางไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ เทคนิคอีกอย่างก็คือ การเดินย้ายพุ่มด้วย skill หนึ่ง คือยังไง สมมุติเนี่ยเรา late game มากๆแล้ว เราต้องการที่จะย้ายพุ่มแล้วเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยรู้ position ของเรา ก็คือ skill หนึ่งไป แล้วก็ ดักสักแป๊บเห็นไหม skill หนึ่งจะมาเร็วมากเลย ดักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ใช้ได้อีกแหละ คือเนี่ย skill หนึ่งนะครับ คือมันไม่เชิงว่าหายตัวไปเลยนะครับ มันจะเหมือนแบบพรางตัวมากกว่านะครับ ก็คือยังเห็นแบบโปร่งใสอยู่นิดนึงนะฮะ ถ้าเราไปอยู่ในมุมที่แบบมัน มองไม่ค่อยชัดก็จะ ค่อนข้างที่จะเนียนอยู่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill หนึ่งเนี่ยไม่ใช่เราใช้แล้วเราเดินออกได้เลยนะครับ คือมันจะเห็นไหมครับ พอใช้ skill หนึ่งมันจะมีแป๊บหนึ่ง delay สักแป๊บหนึ่งที่จะแบบว่าไล่ให้เปลี่ยนตัวเอง อย่างเงี้ยครับ นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือศัตรูจะเห็นเรา และอีกอย่างก็คือกบเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ในสภาวะของการล่องหนเนี่ย จะไม่อยู่ในสภาวะของการโจมตียังไงก็คือ สมมุติเนี่ยเราหายตัวอยู่ อย่างเงี้ย เอโนไม่สามารถโจมตีเราได้ ตีหมายถึงตีอะนะครับ แต่ถ้าหมายถึงว่าเขาใช้ ulti หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ยังได้อยู่ เนี่ยถ้าสมมุติเนี่ยเราโดน ป้อมตีปุ๊บเราจะหายล่องหนถูกไหมครับ นั่นแหละครับ ถ้าผมอธิบายอะไรงงก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่างเช่นเราจะมีเทคนิคก็คือการดึง buff ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย buff มันจะอยู่ใกล้แล้วเราสามารถดึงตรงนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่นะครับ ก็เลยต้องมาดึงตรงประมาณตรงนี้ มันจะติดยากค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ คือเราต้องดึงเข้าพุ่มครับ แล้วเดี๋ยว buff มันจะเดินตามเราเอง หรือว่าเราจะใช้การตีธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็ อีกเทคนิคนึงเลยสำคัญมากก็คือ การใช้ flicker ยังไง flicker ก็คือ สมมุติเพื่อนเราเนี่ยจะเข้า fight เราก็กด ulti ให้ก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้เรากด skill หนึ่งมา ถ้าสมมติ skill หนึ่งอะ ก็จะหมดเราก็ flicker เข้า นะครับ flicker เข้าฝึกไปเรื่อยๆ flicker เข้า ให้เราดูหลอดข้างบนนะครับ เห็นไหม ประมาณ 20% เนี่ยของหลอดก็กด skill หนึ่งได้เลย เอ้ยกด skill flicker ได้เลยนะครับ ขออภัยด้วย อย่างเงี้ยฮะ สมมติเราอยู่ไกลมากเลย เราหายตัวมาให้ทีม ปุ๊บเพื่อที่จะ fight เรากด skill หนึ่งมาต่อปุ๊บอย่างนี้มันมองไม่เห็นเราปุ๊บ เรารวบเข้ามา ถ้าสมมติเรามีแบบป้อมอย่างเงี้ย รวบเข้ามา นี่ได้นะครับ อย่างนี้ โป๊ะนี่อย่างนี้ครับ ป้อมเนี่ยก็จะช่วยสร้าง damage ให้กับเราเพราะตัวเราเนี่ยไม่มี damage ถูกไหมครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าถามว่าเอา น้ำแข็งมาทำไม เอาเนี่ยแข็งตรงนี้มาทำไม ก็คือว่า ผมเนี่ยเล่น roam เนี่ย รับ damage ให้กับเพื่อนอยู่แล้วเนาะทุกคน ก็รู้อยู่เนาะว่า roam เนี่ยรับ damage ให้เพื่อน ทีนี้พอผมเนี่ยโดน damage พอใกล้จะตายเนี่ย สมมุติผมโดน damage ใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ สมมุติผมเจ็บมากเลย ผมจะตายแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยต้องการที่จะทำ fight ให้เพื่อน ให้แบบรวบให้เพื่อนทำจังหวะให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ ผมก็จะรวบ แล้วถ้าสมมติเขากำลังจะตีผมผมก็กดแข็ง แต่ว่ารวบเนี่ยมันยังทำงานอยู่ตอนที่ผมกดแข็งเข้าใจไหมครับ ก็คือ อย่างนี้ กด สมมุติผมจะตายนะแล้วเขาจะตีผมจะตายแล้วแต่ว่าผมกดรวบไปแล้วอ่ะ ผมก็กดแข็งเห็นไหมครับรวบก็ยังทำงานอยู่ตอนที่ระหว่างผมกดแข็ง อย่างนี้ สมมุติผมอยู่ไกลมากแล้วผมอย่างนี้เห็นไหมครับ คือเราเนี่ยก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายเมื่อเรากดแข็งเหมือนกันนะครับ อีกจังหวะหนึ่งก็คือสมมุติว่าเขากำลังจะหนี อย่างเงี้ย เนี่ยสมมติเขาหนีนะ เนี่ย สมมติเนี่ยเขาหนีอย่างนี้ใช่ไหมเรากด skill เรากด passive skill คือกดตีธรรมดาไปก่อน แล้วค่อยรวบมันจะทำให้ศัตรู slow แล้วเราสามารถทำจังหวะได้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วถ้าใครถามว่าผมตั้งค่าอะไรยังไง ผมมีเทคนิคการตั้งค่าเฉพาะสำหรับกบก็คือ ให้กดใกล้ที่สุด เนี่ยโจมตีปกติผมจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำนะครับแต่ผมจะกดใกล้ที่สุด เพื่ออะไรเพราะว่า Passive Skill เนี่ย เราเอาไว้ตามตัวที่ใกล้ที่สุด เพื่อให้แบบมันไม่มีทางที่จะ ค่อนข้างที่จะหนียากครับ เพราะกบเนี่ยค่อนข้างที่จะมี CC ที่ หนักอยู่เหมือนกันนะฮะ สำหรับใครที่เล่นเป็นก็จะ มันก็จะพิ้วอยู่พอประมาณเหมือนกัน ส่วน กบเนี่ยทำอะไรได้นอกจากนี้อีกไหมก็คือการยืนโซนที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะมาโซนสมมุติเพื่อนไฟท์หรือว่าสมมติตอนนี้เพื่อนเอาของอยู่ เราเนี่ยสามารถมายืนตรงประมาณตรงนี้ ถ้าสมมุติเรากลัวแบบศัตรูเห็นก็กด skill หนึ่งก็ได้ สักแป๊บหนึ่งมันก็จะหายตัวสักแป๊บหนึ่งถูกไหมครับเราก็จะมองเห็นประมาณตรงนี้หมดเลย ก็คือถามว่าทำไมเราต้องมายืนตรงนี้ เราสามารถรู้ได้ใช่ไหมครับว่าศัตรูเนี่ยจะเข้าพุ่มเพื่อที่จะมาเวทไหมหรือว่าเพื่อที่มาลาดไหมอะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติเขาจะเวทเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องตัดเข้ากลางถูกไหมครับ ประมาณตรงนี้ แล้วถ้าเราเกิดว่าสมมุติเนี่ย เพื่อนเรายืนโซนตรงประมาณพุ่มนี้อยู่ เราก็สามารถที่จะกด skill หนึ่งแล้วเดินกลับมา fight กลับมารวบทำ fight อะไรพวกนี้ได้ นะครับผม ส่วนใครถามว่าตั้งค่ายังไง อันนี้คือตั้งค่าในหน้าเกม ก็จะประมาณนี้ ส่วนตั้งค่าทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นี่ครับ ตั้งค่าทั้งหมดก็คือ เค้าโครงผมจะปิด เพราะว่ามันจะช่วยทำให้มองง่ายแล้วก็ลื่นขึ้นนิดนึง ส่วน พวกนี้ผมก็เปิดตามเงาเมฆผมปิดนะครับ อันนี้ผมปิดเนาะ ภาพ HP นะภาพ HD นะครับ ผมจะตั้งแค่พอให้มันดูชัดพอนะครับ ผมจะไม่ตั้งให้มันแบบ เร็วอะไรมาก เอ้ย ไม่ให้มันชัดอะไรมากนะครับ ผมขอโทษด้วย แล้วก็อันนี้ตั้งค่า ถามว่าทำไมผมตั้งแบบนี้ เพราะว่าผมดู pro player หลายๆคนแล้ว ก็จะประมาณนี้หมดเลย นะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ แล้วใครถามว่าไอเนี่ย ตำแหน่งที่ใช้ skill เหมาะสม อะไรพวกเนี้ย มันก็คือทำให้ล่าง่ายขึ้นสำหรับใครที่ชอบ แต่บางคนไม่ชอบก็อาจจะไม่ใช้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูสักนิดนึง ผมเล่นนาคอสเนาะ สมมติผมเล่นนาคอส ผมก็จะ มาบอกนะครับ ก็คือนี่ผมจะตั้ง ให้สังเกตดูตรงวงนี้ วง skill นี้ ดูสังเกตดูดีนะครับ ผมจะแตะประมาณตรง เห็นสีเหลืองๆตรงวง skill ไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นวงตรงนี้ไหม ไม่ใช่วงใน ตัวนะครับ วงตรงนี้ วง skill สีม่วงเนี่ย สีม่วงเนี่ย สังเกตดูนะฮะ แต่ถ้าผมปิด เนี่ยถ้าผมปกติ เนี่ยผมแตะตรงสีเหลืองนะ เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันนิดนึง จะช่วยให้ลากง่ายนิดเดียวนะฮะ แล้วส่วน มุมกล้องติดตามคืออะไร สังเกตดูนะฮะ นี่ มันจะติดตาม เนี่ย ติดตามไป แต่ว่ามันไม่เหมาะนะฮะ ก็คือไม่แนะนำให้ตั้ง นะถ้าสมมตินาคอสเป็นปกติ สมมตินี่เป็นปกตินะ เนี่ยปกติ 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 แต่ถ้าผมปรับให้มันติดตามมุมกล้องติดตามนี้ ก็คือเห็นไหมครับ มันจะติดตาม ก็ตามชื่อแหละครับ คือเนี่ยฮะ มันจะแปลกๆหน่อย เนี่ยมันจะยึกยักยึกยักยึกยักนิดนึง ซึ่งผมไม่แนะนำเพราะมันไม่เหมาะแก่การเล่นทุกตัวเลยนะฮะ อาจจะมีบางตัวบ้างที่ใช้ skill ช้าๆ แต่ว่านาคอสคงไม่เหมาะอยู่แล้วนะ ก็จะปิดไป ส่วน ทศนิยม ผมปิด นะ แล้วก็เสียงผมเปิดแค่นิดเดียวพอ ใครถามที่ว่าไอ้ข้างๆตัวเนี่ย ไอ้เห็นไหมข้างๆเลือดเนี่ย ที่มันจะเป็นจุดสีเหลืองเนี่ย เนี่ย ถ้าผมปิดมันจะไม่มี ถ้าผมเปิด ผมจะกดเปิด เนี่ย ถ้าเปิดมันจะมีเห็นไหมครับ มุมสีเหลือง เป็นจุดๆเนี่ย ก็คือ พลังโจมตีนั่นแหละ ตามชื่อที่เขาบอกนะครับสำหรับใครที่ถามว่าเปิดดีไหม ผมก็แนะนำให้เปิดก็ได้นะฮะ แต่ผมแนะนำเปิดดีกว่า โอเค ส่วน มีอะไรอีกไหม ก็คงจะแนะนำแค่นี้นะครับ สำหรับว่า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์ ได้นะครับ ผมเพิ่งทำ YouTube มาก็ ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ มีคลิปอยากให้ทำคลิปอะไรแนะนำอะไรผมว่างช่วงนี้ผมทำให้ได้หมดทุกคลิปเลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ กดไลค์กดแชร์ กด ติดตามเข้ามาเยอะๆนะครับ ผมว่าไม่ต้องกดแชร์หรอก <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะพวกคุณจะแชร์ไปให้ใครถูกไหม ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน ที่แบบ กดแชร์ด้วยอะไร ผมก็ไม่ได้อยากจะกดเท่าไหร่หรอก ผมเข้าใจ ว่ายังไงถ้าผมพูดอะไรแบบผิดพลาดอะไร ซึ่งผมก็พูดผิดพลาดอยู่แล้วแหละ ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว ปกติ ผมก็ขออภัยด้วย แล้วผมจะพยายามปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆเลย ผมก็ช่วงนี้ผมว่างมาก <laughs> ช่วยคอมเมนต์ว่าจะให้ช่วยทำอะไร ผมมีทุกเกมอะฮะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็แนะนำเข้ามาได้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบถึงตอนนี้ เดี๋ยวผมจะติด Facebook กับ IG ของผมไว้เผื่อใครอยากจะเข้าไปกดไลค์เข้าไปติดตามก็ได้นะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ รักทุกคนมากนะครับ ผู้ติดตามทุกคนผมรักหมดนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคน บ๊ายบาย